ระบบเสียง Dolby Surround เจ็ดจุดหนึ่ง ไอ เอส ภาพยนตร์มอบความสุขใจ
Ever since I got bit by that spider, I've only had one week.
ผลงานโดย ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ครับเสนอภาพยนตร์ตัวอย่างบางตอน
When you found out.
When you botched that spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man, we started getting some visitors. From every universe.
Hello, Peter. You're not Peter Parker.
I'm sorry, what was your name again?
Doctor Otto Octavius.
ผลงานคุณภาพคุ้มค่าคุ้มราคา อย่าลืมนะครับมีการมีงานข้างเข้าใด
Name.
ฝากกันด้วยนะครับ
Others out there.
ไอ เอส ภาพยนตร์มาสมโภชงาน
So,
และท่านจะไม่มีคำว่าผิดหวัง ครับ
this crap.
You know, all this is kind of your mess. I know a couple of magic words myself, starting with the word please.
Please, Scooby-Doo this crap.
กราบขอบพระคุณไปยังท่านเจ้าภาพครับ คุณแม่จันศรีขัดวัน
You're flying
ผู้ใหญ่สามิตรชุมศรีครับ
to fight ghosts.
คืนนี้สมโภชงานอุปสมบทครับ
Fighting spider.
นาคบอมและนาคทน
Their fate. I'm sorry, kid.
Yeah, me too.
Don't.
Look, there has to be another way.
There isn't. They're a danger to our universe. You're not gonna take this away from me.
Peter, you're struggling to have everything you want while the world tries to make you choose.
This is all my fault. I can't save everyone.
มีการมีงานก็ติดต่อกันนะครับ โทรศัพท์โดยตรงเลยฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ หรือจะทางทางเฟซทางไลน์ก็ได้นะครับนะสะดวกสบายการติดต่อยุคนี้
What's happening?
They're starting to come through, and I can't stop them. Exclusively in cinemas.
แจ้งวิภาวดีขณะนี้มีเหตุสองศูนย์ศูนย์
ทำไมเรียนอินวะ
แล้วมึงอะทำไมมาเรียนชน
ไอ้สัสกูถามมึงก่อนนะ
ตรงท่ารถบุรพลอยู่เต็มไปหมดเลย
ตัวอย่างภาพยนตร์ในสังกัดเราครับ
รีบรับรีบกลับ
มีการมีงานก็ติดต่อกันได้นะครับ สุดยอดภาพยนตร์บูมันแอคชั่น
ไม่ต่างอะไรกับหมาคอยแต่วิ่งไล่กัดคนอื่น
รู้ครับพ่อว่าผมเป็นเหี้ยผมมันเลวชีวิตผมมันก็ได้แค่นี้แหละครับพ่อ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ไอ้แดงใช่ไหมน่ะ
แม่มึงไม่ได้เล่าให้มึงฟังหรือว่ามีผีมาอาละวาดในหมู่บ้านเรา ถ้าไอ้แดงมันเป็นผี แล้วเอาพระเนี่ยไปห้อยคอมัน
ทั้งตื่นเต้นทั้งสนุก
ขอบใจนะทำไมไอ้แดงมันไม่ปวดแสบปวดร้อนเลยวะ
สำลีมา มึงเอาไปใส่เถอะ ช่วงนี้มึงมองมองคล้ำ
มึงพูดดำก็ได้นะ มองมองคำคำมันคลุมเครือ
อิจฉ ช้าอ่ะ
เมื่อไหร่นะ เรือคู่ของกูจะมา
อ่ะ คำหนึ่ง
เผ็ดเดสิ
ถ้าเรากินสองคน อาจจะหวานก็ได้ บ้า
ไอ้แดงถึงขั้นฆ่าคนตาย
จะเข้าไปแดกศพหรือไง
หัวกูแดง
ไหนแดง ไหน
หลวงพ่อ
ไอ้แดงกูบอกเลยไงว่าจะมาแบบนี้กูกลัว
ไอ้แดงมันไม่มีเงาในกระจกไอ้แดงมันเป็นผี ผี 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 เลิกว่าแดงมันเป็นผีได้แล้ว
ถ้ามึงไม่ใช่พวกกูมึงลองก้มแล้วลองขามึงจะรู้ว่าไอ้แดงคือใครโย่
เพื่อนเพื่อนไม่อยากเล่นกับแดงเพราะว่าแดงเป็นผี
ไอ้แดงเอ้ยกูเวทนามึงนัก
มีการมีงานอย่าลืมนะครับ
ปราบผี
ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์
หรือว่าจะให้ข้าเนี่ยทำลายวิญญาณไอ้แดงตอนนี้เลยก็ได้
ชุดเล็กชุดใหญ่ครับจัดได้ตามงบประมาณเลยนะ
ไอ้จานสังกะสี
จอเล็กกว่านี้ก็ราคาถูกครับไม่แพงนะจะเอาใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่กำลังงบนะ
คราวนี้มึงจะได้เห็น
วันนี้จอ ยี่สิบสี่ เมตรครับ เรามีสูงสุดคือ สามสิบสอง เมตร
ได้ดอก
มะลิถ้าแดงไม่ใช่คนเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
แดงจะเป็นอะไรก็ช่างยังไงก็เป็นเพื่อนเรา
นึกว่ากูจะกลัวมึงเหรอไอ้ผีน้อย
พวกเรา เล่น
น้ำลม
ไฟ
หนักนิดเบาหน่อยพวกเราก็จะให้อภัยกัน พวกเราจะรักกันจนวันตาย
สาธุไอ้ไข่ ไอ้ไข่พ่อมึงสินี่ไอ้แดง
ข้าวรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระยศสย เย็น ศิราพระพระบริบาล ผล พระคุณท รักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ หนังกลางแปลงยุคใหม่ครับ โดยระบบแสงสีเสียงที่ทันสมัย ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขสำหรับภาพยนตร์ในคืนนี้ครับหนังแรกๆดูหนังไทยครับ สมปาน